อันนี้ก็ต่อเสร็จแล้วนะคะ สวยงามนะคะ ลอนเป็น curve เกาหลีมากนะคะ อ่า มาดูตรงนี้เลยนะคะ ต่อแบบ skin tape นะคะ ตรงนี้นะคะอ่ะพี่แป้งเอาเข้ามา นี่ มาดูใกล้ๆเลย skin tape นะคะ เห็นไหมคะ เทปเล็กมาก แทบจะมองไม่เห็นเลย เท่าไม้จิ้มฟันเลยค่ะ เห็นไหมคะ หน้าเทปเล็กมาก เล็กจิ๋วมากนะคะ สวยงามนะคะ ต่อแบบเทปกาวนะคะ รุ่น skin tape ลอนสวยด้วยค่ะ curve เกาหลีมาก สวยงามมากนะคะ ดูสีสวยมาก แล้วก็เซ็ตทรงให้นะคะ ต่อเสร็จแล้วเก็บทรงนะคะ ข้างหน้ามี layer นะคะ ดูเป็นทรงที่ปล่อยตรงก็สวยนะคะ ม้วนก็เป็นลอนเป็น curve นะคะ ไม่แก่นะคะ แล้วก็ดูดีด้วยนะคะ